ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูว่า โอกาสดีอะไรกัน พี่จุ๋มจะมาเล่าโอกาสดีอะไรกัน นะ คนที่มีตังค์ตอนนี้ก็ ก็อยู่เฉยๆนะ คนที่มีตังค์ก็ตอนนี้ก็อยู่เฉยๆนะ อย่าทำอะไรทั้งสิ้น คอยดูสถานการณ์ค่ะ นะคะ ให้เราคอยดูสถานการณ์นะคะ ทำไมเราต้องคอยดูสถานการณ์นะคะ พี่จุ๋มกำลังจะเล่าให้ฟังอ่ะ ปึ๊ดหนึ่งปึ๊ดหนึ่ง เดี๋ยวก่อนเช็คว่าลำโพงอะไรเปิดดียังนะคะ โอเค เปิดแล้วค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ พี่จุ๋มเนี่ยอยู่ที่อังกฤษมาเนี่ยตั้งแต่ปีเอ่อหนึ่งเก้าเก้าห้านะคะอีตอนหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนี่ยมันมันมีสงคราม Gulf War นะคะสงคราม Gulf War เนี่ยมันทำให้สถานการณ์เหมือนคล้ายๆตอนนี้เลยค่ะ คล้ายๆตอนนี้นะคะ ที่พี่จุ๋มอยู่มาที่เนี่ยอยู่มานาน ก็เลยได้เห็นเหมือนกับคนที่อายุมากนะก็เห็นเห็นประวัติศาสตร์มันมันมันซ้ำรอยนะคะเหมือนฟ้าผ่าลงมาที่เก่าอะไรเงี้ย คือในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยมันมี negative equity เกิดขึ้นนะคะในในในสภาพในบ้านของคนที่เนี่ย ที่ก็มีการซื้อขายกันเนี่ยนะคะไอ้ negative equity เนี่ยก็คือมูลค่าของบ้านเนี่ยมันมันติดลบนะคะมันติดลบนะคะแล้วแล้วปีต่อเอออีกอีกเซตหนึ่งนะคะที่มันมี recession ก็คือ สองพันแปด สองพันแปด เนี่ยก็เกิดขึ้นอีกนะคะก็ตีไปประมาณรอบละสิบปีสิบปีครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะสิบปีเนี่ยมันจะมันจะเกิดขึ้นครั้งครั้งหนึ่งนะคะนี่ก็เป็นรอบที่หนึ่งที่สองที่สามและในชีวิตของพี่น่ะนะก็ก็อยู่มานี่สามสิบกว่าปีถูกไหมฮะก็เป็นรอบที่สามละนะคะคนที่ทุกครั้งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเอ่อแบงก์ชาตินะคะหรือ Bank of England น่ะเขาจะขึ้นดอกเบี้ย ขึ้นดอกเบี้ยทำไม เพราะว่าเขาจะต้องขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเพื่อสู้กับเอ่อ inflation ค่ะไอเวลาเราเราเคยซื้อไข่แผงหนึ่งห้าสิบพีสมมตินะแผงหนึ่ง